สวัสดีค่ะนักเรียน สบายดีนะคะคุณครูละอองท้วมประเสริฐนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณครูจะสอนเรื่องอะไร วันนี้ครูจะสอนเรื่องนะคะ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ แล้วก็พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ โดยใช้เส้นทแยงมุมเรามาดูกันเลยนะคะว่าวิธีการทำยังไงคะ โดยใช้เส้นทแยงมุมนะคะ เรามาดูเลยนะ ก่อนที่เราจะไปหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เรามาดูก่อนว่ารูปสี่เหลี่ยมอะไรบ้างนะคะ ที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ เรามาดูรูปแรกเลย คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสกขคงนะคะ มีเส้นทแยงมุมลากจากจุดยอดมุมด้านหนึ่งมาอีกด้านหนึ่งนะคะ จะได้2เส้นตัดกันนะคะ ตรงกลางจะเป็นมุมฉากนะคะ รูปที่2เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ MOVE นะคะ จะมีเส้นทแยงมุม2เส้นนะคะ MV กับ OE นะคะ ตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ รูปที่3เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ สี่เหลี่ยมรูปว่าวนี้ A B C D นะคะ จะมีเส้นทแยงมุม2เส้นเหมือนกันนะคะ BD กับ AC ตัดกันเป็นมุมฉากตรงกลางนี้นะคะ เรามาดูต่อนะคะว่าถ้าเราจะหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมแต่ละรูปหาได้อย่างไรนะคะ มาดูกิจกรรมตรงนี้ก่อนนะคะ กิจกรรมตรงนี้นะคะจะเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะครูจะยกตัวอย่างมาแค่หนึ่งตัวอย่างนะคะ สมมติว่าครูมีรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว A B C D นะคะ เสร็จแล้วครูขีดเส้นทแยงมุมให้กับรูปนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ครูก็ใส่นะคะ ตัวเลขหรือหมายเลขลงไปในแต่ละส่วนของสี่เหลี่ยมรูปว่าวนี้นะคะ เพื่อที่อะไร เพื่อที่ครูจะตัดส่วนที่1กับส่วนที่2นี้ออกมานะคะ ส่วนที่1ส่วนที่2ครูตัดออกมาติดกับรูปเดิมนี่นะคะ ตัดออกไปนะคะ มันก็ตรงนี้ว่างนะคะ ก็จะเอาไปติดกับส่วนที่3มันก็จะได้ส่วนที่1ติดกับส่วนที่3ส่วนที่2ติดกับส่วนที่3แบบนี้นะคะ ซึ่งนะคะAT ตรงนี้นะคะ คือเราตัดส่วนนี้ลงไปใช่ไหมคะ ตรงนี้ไปใช่ไหมคะ ตรงนี้ที่ DB ตรงนี้นะคะ ที่เป็นครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็คือด้าน AT นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ABCD นะคะ จึงเท่ากับ A B C D คือสี่เหลี่ยมรูปว่าวรูปนี้นะเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ A T S C นะคะคือรูปนี้นั่นเองนะคะดังนั้นนะคะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ATSC นะคะก็คือสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าลักษณะนั้นนะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าถ้าหาพื้นที่ก็คือด้านกว้างคูณด้านยาวนะคะด้านกว้างคูณด้านยาวซึ่งนะคะในรูปนี้ด้านกว้างคือด้านไหนคะ AT นะคะด้านยาวคือด้านไหนคะ AC นะคะเสร็จแล้วนะคะ ด้าน AT ตรงนี้ก็หมายถึงด้าน BD ตรงนี้คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะคือครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะจึงเป็นเศษ1/2คูณกับ BD นะคะและคูณกับ AC คือด้านนี้นะคะเส้นทแยงมุมด้านนี้ด้านเดิมนะคะดังนั้นนะคะแสดงว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยม ABCD นี้นะคะจึงเท่ากับเศษ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนั่นเองนะคะดังสรุปแล้วนะคะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะจึงเท่ากับเศษ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ ในทำนองเดียวกันนะคะ ในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็ใช้กิจกรรมเดียวกับกิจกรรมของสี่เหลี่ยมรูปว่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะพอทำกิจกรรมเดียวกันแล้วนะคะเราก็จะได้สูตรออกมา พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เท่ากับเศษ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมเช่นกันนะคะและก็พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็เท่ากับเศษ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมเหมือนกันนะคะดังนั้นนะคะสี่เหลี่ยมนะคะทั้ง3ชนิดนี้คือสี่เหลี่ยมรูปว่าวสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะถ้าเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากเวลาเราใช้สูตรในการคิดคำนวณหาพื้นที่นะคะเราก็ใช้สูตรเดียวกันคือเศษ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่าการหาพื้นที่โดยมีโจทย์แล้วก็มีรูปให้นักเรียนดูเนี่ยเราจะหาอย่างไรนะคะ นะคะพื้นที่นะคะจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวอดทนนะคะมีเส้นทแยงมุมยาวเส้นละ 1.2 เมตรนะคะเส้นทแยงมุมนะคะอนทดเส้นทแยงมุมนต เส้นทแยงมุมอทตัดกันเป็นมุมฉากนะคะยาวทั้งสองเส้นนี้ยาวเส้นละ 1.2 เมตรนะคะเราก็มาเข้าสูตรเลยนะคะสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะเท่ากับเศษ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะดังนั้นนะคะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมอดทนหรืออดทนนะคะ เท่ากับนะคะเศษ1ส่วน2คูณวงเล็บนะคะ 1.2 คูณ 1.2 คือผลคูณของเส้นทแยงมุม2เส้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็คิดคำนวณลงมานะคะการคิดคำนวณครูก็คิดง่ายๆนะคะไม่ได้คิดอะไรยุ่งยากมากนะคะคือเราแปลงทศนิยมให้มาเป็นเศษส่วน 1.2 คือทศนิยม 1 ตำแหน่งใช่ไหมคะเราแปลงมาเป็นเศษส่วนก็จะได้เศษ12ส่วน10นะคะดังนั้นในวงเล็บนี้ก็จะได้เศษ12ส่วน10คูณเศษ12ส่วน10นะคะเราก็ ใช้การตัดทอนนะคะตัดทอนครูตัดแค่เพียงจะเอามาคำนวณให้ได้เศษ72ส่วน100ตัดแค่12กับ10นะคะตัดทอนโดยใช้แม่2นะคะ2 6 12นะคะ12ใช้แม่2ตัดนะคะ ต่อไป2 50นะคะใช้แค่แม่2ตัดแค่นี้พอนะคะเสร็จแล้วข้างบนนักเรียนก็จะเห็นว่าเหลือ1คูณ6คูณ12ได้เท่ากับ72นะคะ2คูณ5คูณ10ได้เท่ากับ100 72ส่วน100ยังไม่ใช่คำตอบนะคะเวลาตอบเราจะต้องตอบเป็นทศนิยมนะคะ ทศนิยม2ตำแหน่งนะคะส่วน100ก็เวลาทำเป็นทศนิยมก็จะได้ 0.72 เวลาตอบก็ตอบ 0.72 ตารางเมตรดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนี้นะคะจึงมีพื้นที่ทั้งหมด 0.72 ตารางเมตร พอจะเข้าใจไหมคะการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมทั้ง3ชนิดนี้โดยใช้เส้นทแยงมุมนะคะสูตรก็คือเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะครูหวังว่านักเรียน พอจะเข้าใจนะคะในเรื่องของการหาพื้นที่นะคะถ้าไม่เข้าใจนักเรียนก็กลับย้อนกลับไปดูนะคะถ้าดูและเข้าใจนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะแบบฝึกหัดหน้า 49 ถึง 51 นะคะนักเรียนแล้วพบกันใหม่นะคะโชคดีนะคะ จึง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 